Me, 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 only me, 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 sexy me, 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 only me, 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 me.
อ่าเห็นเรียกร้องมาจากนะ World of Tank World of Tank World of Tank ครับผมเดี๋ยวกู World of Tank ให้ก็ได้นะครับ ที่ก็ ตรงนี้นะ ตอนนี้ก็ คงจะเป็นการเล่นสดๆแบบไลฟ์ mod ละกันนะครับ ก็ วันนี้คิดอะไรไม่ออกขอเล่น อี สี่ ให้ดูแล้วกัน อะไรเนี่ย What the หน้าคุ้นๆนะคนนี้ <laughs> อ่ะ อ๋อ มีอะไร รถถังหนัก มีอะไรบ้าง วัสดุในตำนาน What the fuck <laughs> อะไร เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวมันใช่ เค วัน เอส หรือเปล่าวะ ที่ติดปืน ร้อยยี่สิบสอง เออ น่าจะใช่ <laughs> บ้าหรือเปล่า มึงจะเอาเข้ามาเหรอ หมดยัง มีแค่นี้เหรอ ยี่สิบสาม ยี่สิบห้า ไอ เอส หนึ่งสองสอง โอเค ก็มาดู status คร่าวๆก่อนนะครับผม อี สี่ คันนี้ความทนทาน สองพัน หน่วยนะครับ น้ำหนัก หกสิบสี่ ตันนะ ความเร็วสูงสุด สามสิบห้า นะครับ เกาะตัวถัง อืม ก็ สามารถทนปืน tier เก้าได้กับทนปืน ที่ถูกมุมอ่ะ เออ ถ้าแบบ ทำมุมดีๆก็สะท้อนได้นะครับ แต่ถ้าเกิดเจอพวกปืน Destroyer เหมือนกันก็ไม่เหลือครับ บาง บาง <laughs> นะครับผม เป็นส่วนปืนเป็นปืน หนึ่งร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตรนะครับ เจาะเกราะ สองร้อยสามสิบเก้า สองร้อยเก้าสิบห้า เดี๋ยวๆครับ ความแรง เจ็ดร้อยห้าสิบ นะครับผม โดยลูกทองจะเจาะที่ สามร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับ เรียกได้ว่ายิงเข้าทุกคันเกือบในเกมนั่นเอง นะ ไหนๆก็ นานๆจะกลับมาเล่นนะ แต่งให้มันหน่อยแล้วกัน สงสารเขา เจ็ดวันพอนะ เงินไม่ค่อยมี อ่ะ ไม่สวย เอาไหนดี นี่ดีกว่า อ่า อันนี้ อันนี้ เออ เท่ๆ นะครับ เราต้องบ่งบอกความเป็นคนไทยด้วย ตึ๊บ ปึ๊บ อ่า โอเค ปึ๊บ ตึ๊บ ยอมรับไป เงินหัวไปแสนกว่า <laughs> นะครับผมก็ เรามาดูวิธีการเล่นกันว่ามันเล่นยังไงนะครับ ไปเลย เอาละครับคุณผู้ชมครับ อันดับแรกนะครับต้องขออภัยนะครับที่ คือยังไงวะ เวลาอัดอะ มันจะมีเสียงแบบ ใช่ปะบาง บางคลิปมันจะมี บางอันมันก็ไม่มี เออผมก็ไม่เข้าใจนะ คือสักประมาณเย็นๆ หรือแบบตอนเช้าๆอย่างเงี้ย มันไม่เป็นว่ะ พอสักค่ำๆไปถึงดึกๆเนี้ยเวลาอัดคลิปมันจะมีเสียงผม ไม่รู้จะทำยังไง ผมไม่รู้จะแก้ยังไง ผมทั้ง ทำแบบโหลด driver มาใหม่ ลง driver ใหม่นู่นนี่นั่น ดึงออกดึงเข้า ปรับนู่นปรับนี่แม่งก็ไม่หาย แต่พอแบบ อะไรวะ นึกจะเล่นบางทีมันก็ไม่มีเลยนะคุณ ผมก็ ไม่รู้จะทำยังไงวะ งั้นก็ ขออภัยในมาณที่นี้ด้วยนะครับ ที่ทำให้ทุกท่าน รู้สึกไม่ค่อยสบายหูนะครับ เดี๋ยวผมใส่เพลงเข้าไปแล้วกันให้มัน balance balance กัน โอเคนะครับ ขอให้สนุกกับคลิปนะครับผม เอาละครับ ก็อย่างที่บอกไป ตอนนี้ผมไม่ได้ติด mod เหี้ยอะไรไว้เลยสักอย่างนะครับ นะ ไม่มี mod เลยเลยนะ เล่นสดๆ อ่ะสดๆ ไม่มี replay นะ เอ้ย รู้สึกว่า อี สี่ นี่มันได้ เอช ดี หรือเปล่าวะ แต่ใช่นะ ไป มี Conqueror ไปไหนดี <laughs> ปืน <laughs> ปืนนี่เหรอ แล้วเรามาชนกูอีก โอ้ เจริญ พี เอ อ่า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 เบียดแม่งเลย อืม นี่นะ แล้วก็หันมายิงทำไง นาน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 ไม่พอใจ ไม่พอใจ ไอ้ยคนไทยนี่หว่า ไทยแลนด์ อ๋ออ๋อ อ๋อ ก็หยุดหยุดทำไม ผมหยุดทำไมวะเมื่อกี้ เอ ที สิบห้า ไปครับ ไปเรื่อยๆ นะครับ ขออภัยที่ต้องปรับภาพต่ำนะครับ เพื่อความลื่นไหลในการเล่นนะครับผม กี่ร้อย อ่า นั่นนะ นั่นนะ มุมกดไม่มี <laughs> ยิงไม่ได้ เอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว Conqueror ลงหัว แอบก่อน นี่นี่นี่ยิงนี่ดีกว่า ที ห้าสี่ ทดสอบความแม่นครับ นะครับ ก็ อี สี่ คันนี้ เอ่อ จะหันป้อมได้ไม่สุดนะครับ จะหันได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา นะครับผม ทำให้เวลาโดนรถอ้อมหลังนี่ต้องหันตัวตามนะครับ ซึ่งเป็น ข้อเสียในบางครั้ง นิ่งๆนะลูก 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 <laughs> กี่เมตรวะ ช่างมันเถอะ สักสี่ห้าร้อยเมตรได้แหละ นะครับ ก็ปืนของ อี สี่ นี่ก็ จะว่าไงดี แม่นบ้าง ไม่แม่นบ้าง นะ ปึ๊บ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  มา เอ เจ็ด ออกมา ออกมาเร็ว ออกมาเร็วเพื่อน ออกมาเร็ว นั่นแหละ นั่นแหละ อย่าขวางดิคุย อย่าขวางดิครับ อย่าขวาง อย่าขวาง เออ ตีนพัง ตีนพัง ไม่เสี่ยง ไม่เสี่ยงครับ ถึงผมจะมี skill ซ่อมเต็ม ผมไม่ขอเสี่ยงกับ Conqueror แล้วกันนะครับ จี ซี นี่แม่ง อันตราย หนีไป นี่ หัวแตกเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ก็มันไม่ใช่ replay นะครับ ขออภัยหากเล่นกากหรือ damage ต่ำนะครับ เพราะว่า ไม่ได้คัดจริงๆนะครับ ก็เล่นให้ดูสดๆเลยเห็นประสิทธิภาพจะจะไม่ได้ fake ไม่ได้อะไรเลยนะ แล้ว จี ห้าสี่ไม่ได้จะตายวะเนี่ย <laughs> เจริญ ครับมี อี ร้อยสองคันอยู่ทางขวาผมครับ อีกไป เฮ้ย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  เสียวเสียวเสียว อ่าแอดแชทเอาไงโก การหรือเปล่า การหรือเปล่า ฮะ กูคูณแน่โซ่แน่คูณแปดนั่นเนี่ยฮะ อุ้ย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 ข้างหน้าผมนี่ โคตรน่ากลัว เออเดี๋ยวเดี๋ยวปืนกูโหลดอยู่นี่หว่า ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ขอสักนัดหนึ่งก่อน อืมถอยถอย เออสะท้อน นะครับเกาะก็กันกระสุนได้บ้างไม่ได้บ้าง นะ ก็แล้วแต่สถานการณ์อุ้ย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  อุ้ยบ้าหรือเปล่าอุ้ยอุ้ยเฉียวหัว นะครับ บ้าหรือเปล่า อยู่ตรงนี้โดนจอนฆ่าแน่ หันตูดให้กูเหรอ โจมตี โจมตีเลย อี ห้า อย่าไปกลัว เห็นไหมว่าใครมานะเห็นไหมว่าใครมาฮะ เออนั่นแหละเพื่อน ยิงไปแล้วฆ่าไปซะเพื่อน เออโอเค เอสามคันเดียว เฮ้ยขอฆ่าเหอะ ช่างมันเถอะ อึ๊บอึ๊บโอ้ใจเย็นใจเย็นใจเย็นอึ๊บอึ๊บอึ๊บขึ้นเขายากอึ๊บ โอ้อยู่โคตรใกล้เลย มาผิดทางไปแล้วผม อุ้ยอุ้ยอุ้ยของหนักว่ะของหนักว่ะ เดี๋ยวนะต่อไปโหลดลูก เอ ไว้ ของหนักว่ะ ของหนักว่ะ อือหือ ไม่อยากยุ่งกับคันนี้เลยว่ะ อันตรายมากครับ ไม่เป็นไรเรามีลูกระเบิดครับ อยู่นิ่งๆดิ ไอสัตว์ อยู่นิ่งๆ อดคิวเลยกู ว่าจะ โอ้โห ไอสัตว์เอ้ย เช็ดแม่ โอ้ย เลือดหายไปพันหนึ่งอ่ะ เกือบพันอ่ะ อื้อหืออ่ะ เอ็ม จี สิบ จริงๆเลยมึงเนี่ย มึงเอาคืนไปเลย มึงเอาคืนไปเลย มึงยิงอย่างนี้ ของกู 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 เออเออ โคตรเร็วเลย โอเค จบกันไปแมตช์แรก นะ เรามาดูกันว่ายิงไปได้เท่าไหร่นะ นะครับ ก็ยิงไป สี่พันแปดร้อย นะครับผม อี เอ็กซ์ พี หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับ ยิงโดนไปกี่นัดเนี่ย ยิงสิบ พลาดไปหนึ่งนัด เข้าเป้าทุกนัดครับ เจาะเกราะทุกนัดด้วย โอเค ถือว่าค่อนข้างสวยนะ ใครขอเป็นเพื่อนเนี่ย เพิ่มแม่งให้หมดเลยอ่ะ กูใจดีนะ <laughs> นะครับผม โอเคนะครับ นี่คืออะไรนะ ต่อไปเป็น แมตช์ที่สองดีกว่านะ รีบทำ รีบอัด รีบลงนะ จะได้หยุดยาวๆ <laughs> ดองดองดอง โอเคครับ ก็อยู่แมตช์ที่สองนะครับผม อยู่ในด่าน เอ่อ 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 ฮิล ฮิลเมลครอสในฤดูหนาวนะครับผม นะครับ ก็เป็นหนึ่งในด่านที่ผมโคตรชอบเลยนะครับ เพราะว่ามันเมืองเยอะดี เมืองเยอะดี โอเคครับ นะ ณ จุดๆนี้ครับ ผมขออนุญาตใช้ลูกทองนะครับผม เนื่องจากรถถังหนักฝั่งเขานี้ค่อนข้าง แข็งนิดหนึ่งนะ โอ้โห เจ็ดเว้ย เจ็ดเว้ย ชิบหายแล้ว แม่งแย่งเรา <laughs> ไปที่อื่นก็ได้ ไม่งั้นหรอก เจ๊ เจ๊ มีใครไหม เจ๊ ฮัลโหล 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 อ่ะ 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 <laughs> นะครับ เจอ Object เก้าศูนย์เจ็ด ครับ อยู่ข้างหน้าเราครับ สักครู่นะจ๊ะ ไฟขึ้นอีกแก มันขึ้นดีจังไฟเนี่ย ไฟมา ปึ๊บ อ่า เยี่ยม โอเค เราไปช่วย อี ร้อยกันเถอะ เพิ่งยิงกูนะ อย่าเพิ่งยิงกูนะ อี ห้า กูอยากยิงมันนะ อี ห้าไหนละ อ่า อี ห้า อยู่ให้ลูก นั่นแหละ นั่นแหละ ลูก ตรงนั้นแหละลูก เยี่ยม เยี่ยมที่สุด เยี่ยมยุทธ เยี่ยมยุทธ เยี่ยมยุทธเลย อ่า นั่นน่ะ นั่นแน่ ยิงฟรี เยี่ยมยุทธ อี ห้า มึงตาย โอ้ โอเคเรียบร้อย เอ ที วัน ไม่สนอุ้ยจ่อ เอากับกูเหรอเอากับกูเหรอ อีร้อยเราตายหาแล้วครับ เอาไว้เจ็ดต่อก็ได้ อุ้ยจ่อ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  เฮ้ยอ้าวบัง โอ้ติด อ่ะโอเค คงจะมาให้หญิงเฮ้ยมาแล้ว หยุด มาเรามาสารต่อ ไหนจ๊ะ <laughs> มันไปแล้ว ไม่ต้องห่วงครับกูตาม โจมตี อย่าไปกลัวครับตอนนี้เกมได้เปรียบมากครับ ไม่ขึ้นครับไม่กลัวไม่กลัวตึกเยอะ กลัวโดนอ้อมอย่างเดียวครับตอนนี้ ถ้าโดนอ้อมมานี่ทุกอย่างชีวิตผมจบครับ โอ้โห อ่าเอ้ย เจ็บเจ็บ เจ็บนี้อีกนานเลย เฮฟ เฮฟปิดไปเฮฟ เฮฟมี เฮฟมี ช่วยกูก่อน ข้างหน้ามันมี วัสดุอันตรายครับ หนึ่ง อี เอ ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลไม่โดนเว้ยสะท้อน นี่ นะครับ side scrape ช่วยคุณได้ครับผม ไปไป บุกต่อครับ ลาดไหมไม่ลาดดีกว่า สู้ๆนะรอ นี่น่านั่นแน่นั่นแน่ นะโอเค damage ต่ำจนได้ นะ ก็ยังว่าเล่นสดครับ ผม ผมรอไม่ไหวแล้วนะครับในการหาคลิป damage สูงๆ หกเจ็ดพันอะไรเงี้ย อ่ะโอเค ก็คุณผู้ชมคงจะได้เห็น ประสิทธิภาพคร่าวๆของ อี สี่ ได้เงินอีก ดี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  โอเคเยี่ยม นะครับ ฮะแค่ยิงก็ยิงไป สี่พันแล้ว นะครับผมก็จะเห็นว่าถ้ายิงดีๆนะครับ damage ก็ค่อนข้างยิงคนเดียวเลยคันนี้ค่อนข้างสูงนะนั้นละประมาณเจ็ดร้อยห้าสิบนะครับผม โอเคคร่าวๆก็เท่านี้แหละ อี สี่ ผมก็ไม่รู้สิ ก็ผมว่าโอเคนะแต่ติดอย่างเดียวคือ มันหมุนหัวไม่รอบอ่ะ เออนะเวลาโดนอ้อมนี่ผมโคตรเซ็งเลยทำอะไรไม่ได้นะหมุนได้แค่ครึ่งเดียว นอกนั้นก็ผมว่าโอเคนะครับเป็น หนึ่งในยานเกราะพิฆาตไม่กี่คันที่สามารถรบ เคียงคู่แนวหน้ากับรถถังหนักได้นะครับเพราะว่า เกราะก็ค่อนข้างใช้ได้ปืนก็แรงความเร็วก็โอเคถือว่าค่อนข้าง ดีไม่เร็วไม่ช้าจนเกินไป นะ ก็ ขอขอบคุณครับทุกท่านที่รับชมนะครับผมก็เจอกันใหม่คลิปหน้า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 นะมีลงก็มีรถแค่นี้แหละไม่รู้จะเล่นอะไรแล้ว ขี้เกียจไปปั้นใหม่ด้วยไม่ค่อยมีเวลา โอเคครับขอบคุณที่รับชมนะครับบ๊ายบาย ได้อย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิง ทำมุมเฉียงเฉียง โอ้โหไอ้เหี้ย เหี้ย